สบายดีสบายดีสบายดีกันมดทุกคนเด้อมือนนี้ก็มาอยู่กับน้องบ่มน้องยูเนาะมาพบกับทองน้องแฟดบ่มยูก็คือทุกคนเมื่อี้นนองน้องบ่มน้องยูดีใจดีใจแห่งเนาะคือเอาสิได้ห้องน้ำไม่ลวเนาะน้องบ่มน้องยูแล้วก็พ่อแม่ดีใจมาทุกคนเลยทุกคน มีอ่าจะมีห้องน้ำไม้แล้วเนาะโดยที่เราจะบรได้ออกไปนอกเหือนล้วบริยานเรานองบริยานผู้ใดอย,ยู่หลังเหือนแร้วก็บริยานผีบริยาน,ยานจูนบริยานผีคือมันมีข้าวเหอนเนื้อเนาะมีข้าวเหินเนื้อคือมีคนมาลักอยู่หลังหน้าเออยู่หลังหลังเหือน,นและนะ้วน้องเฟสก็อ่าคิดไปไก่ได้ตอนนั้นเนาะก็คือเราพ่อฮันกระไดให้สร้างเพิ่นเค็ดห้องน้ําให้ก้นเพราะว่า อา,อาการขาของพ่อเนาะยังบอดีขึ้นแล้วเหาค่ะบรดหันไปขีดอย่างานะเราก็เลยว่าจุเนาะโจุการฮ็ดเงินก่อนแล้วก็ h i ดเอ่าอันที่สําคัญก็คือห้องน้ำนะเืินคัวเนาะ,นะบางทีเงินครัวก็สิบหันไ้เรียกจำนวนสิจุก่อนสิเอ็ดแต่ห้องน้าก่อนแล้วเพิ่นกินไปฮ็ดเงินผู้อื่นเนาะเพราะว่าพ่อโะจุะก่อนเลยเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวฮอริพาทุกคนไปเฮ็ดห้องน้ําพร้อมๆกันเนาะคือตอนนี้เพิ่นทันได้บกุกเือนที่เขาแล้วเนาะบุกห้องน้าเออบุกห้องน้า บุก้นำให้เลี้ยงแล้วน้องบุกได้ส่งมือนี่น้องบ่มนาะงเนยมือนี่ก็คือว่าสีอ่าสีพลาสติกื้นเทพื้นห้องน้ำแล้วก็เอาสกโคกใส่เอาสกโคกใส่แล้วก็คือปัจจุบันห้องน้ำของเฮาแม่นอยู่นอกเหือนนอกปัจจุบันห้องน้ำอยู่นอกหือนแต่ว่ามือนี่มีพ่อฮันตัดสินใจให้เพื่อนมาเฮ็ดห้องน้ำอยู่ในเหือนให้ทุกคนก็ดีใจนอกจากเป็นการสะดวกสบายอีกอย่างหนึ่งที่บได้แง่อที่บบได้ออกไปบ่ได้ระแวกในการเข้าห้องน้ำกับคืนนอก ไปเดี่ยวสิพาทุกคนไปเห็ดเบี้ยตํากนเน้องมือนี้บ่ได้ไปใส่น้องมีแต่เห็ดห้องน้ำทุกคนเห็ดห้องน้ำา่วยสร้างเนาะเพราะว่าสร้างเพื่อนมีแต่ผู้เดียวสร้าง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 เอ้ย่าษาไทยละสร้างภาษาลาวเราสร้างสร้างเห็ดเฮือย่างประมาณนี้เพราะว่าเพื่อนท่านมีแต่ผู้เดียวนาะเหากับน้องเฟดเออน้องบอมน้องยูนี่น่ะก็เลยว่าสีไปห่วมเหง่ห่วงใจช่วยเพิ่นให้เร็วนาอทุกคนไปนี่นาะคือห้องน้ำของเฮา ตอนนี้ก็มืดแหงอยู่แถวห้องน้ำนี่จะว่าจะใสไฟใส่คือตอนนี้เพื่อนเพื่อนเอาหมายฮันโบกเหอนขวานเออโบกห้องน้ำโบกหัวขวานโบกห้องน้ำนี่แล้วเนาะนี่ตอนนี้เพื่อนกำลังชิเจาะท่อแล้วก็ใส่ท่อกำลังจะเฮ็ดกำลังจะเทพื้นก่อนอื่นเราจะเทพื้นห้องน้ำแล้วก็ เขาห้องน้ำยูวันนี้่อน,นะอ,อยู่ในยู่นออยูนอกเหงื่อท่านมันบอสะดวกในกลางคืนมากะย่านโจนยู่ลหลังห้องยู่หลังงื้น <c oughs> อืมกระสิป,ประมาณนี้เนาะเฮาก็พากนส่วนขี้ดินออกคือมันเพียงแล้วก็พ่อก็ตีขี้ดินให้มันแน,น่นป่ะทุกคนถามอากาศของพ่อร้ายลายเนาะหลังจากที่เขาไปผ่าตัดมาได้ใจประมาณที่หนึ่งนี่เนาะได้ทอดออกมาพอนี่ทุกคนจะให้เบิรงเนาะนี่อาการของพอดีขึ้นหลายแล้วทุกคนนี่ แต่แตยังเป็นยังยังมีน้องออกมาอยู่น้อยนึ่งเนาะแต่ว่ากับโบหลายโบเฮงคือตอนนั้นเนะาะพ่ะเนาะก็ถือว่าด,ดีขึ้นหลายเติบเนาะหลังจากที่ไปพาตัดมือนั้นจูอาวอะไเนี่ยวิ่งดอกไฟอยู่มายังหงวัวใจไรเอ็งไดน,ใใน,ใใน้องยุง้งไรบอวบ่เมือยเพื่อห้องน้ำใหม่อือะอย่าผูกกัดที่เครื่องฮานครัวของเรานะทุกคนสู้ๆเพื่อห้องน้ำใหม่

เพื่อนของเฮาก็ยังพันแล้วหลายเติบเนาะก็คือ,อยังโบกอีกเนาะยังโบกแล้วก็ยังเทพ,พื้น,นลและและพอสิแปรงบบม็นสิทุบ<น>พอสิแปลงประตูให้มันใหญ่ก็นี้น่อยนึงเนาะเพราะว่าเอารถขึ้นบอดายมืหัวของเขาก็จะประมาณนี้เนาะก็จะประมาณนี้อันนี้คือมือนั้นเอาน้ําผ่ากันเอาน้ามาใส่กันเต็มแล้วนเนาะเาะต็มแล้วตอนนี้กําลังชิผ่าชิให้มันแห้งแก็ชิผ่ากันมาทุบทุบแบบห้องน้ำเมื่อกี้นี่แหละเนาะ เงนครัวของเขาก็จะประมาณนี้เดี๋ยวให้เอาไม้เพื่อนเฮ็ดห้องน้ําแล้วเพื่อนก็นจะมาเห็นมาบุเงินขวัวอีกนอนแล้วก็เขาจะมาแต่งกินอยู่ทางพี่แหละปัตนี้ทางพ้นเขาก็จะมาออกแต่ว่าเงานิเงนเงนินเงินครัวตัวนี้นีคือสีนาน <c oughs> คือสีนานอยู่เพราะว่าตัวนี้เพราะว่าจะเอ็ดเตตัวที่สําคัญสําคัญก่อนคือห้องน้ากับเงนินขัวบอนแต่งกินนี่แหละจะเห็นสําคัญสําคัญตัวนี้ก่อนตัวนี้เอาไม้กับเพื่อนกระสีอ็ดโทบอระบายน้าออกเนาะม่นวาอันนั้น อันนั้นซื้อห้องวิดไสนเนาะหัววิดห้องวิดเอาหัววิดใส่แหละอันนี้สีอ็ดบอลปล่อยน้ำออกเนาะสร้างฮิดเงินของยูนี่ก็อย่างผู้เก่าเนาะยังผ่านได้เปลี่ยนคุณกางไม่ตีเด้อสิเอาบุกซิดมาไม่เองเบอร์ว่าเลยเฮ้ยสามมือหนึ่งสามเดือนแลสามเดือนแล้วยังหมดเลี้ยวนี่ทิ้งละ เป็นอาทิตย์ละมาเออย่านไม่าน3มื้อแต่แล้วละเาสิเอาโทรใหญ่ซื้อเนาะอันอยู่ๆเือนอื่นก็ท่อซํานี้่เอามานีแหละเออขึ้นมาท่ใหญ่ซเลย บึงหายก็อาบนำ้ำเพื่อเดิเข้า,าห้องน้ำนี่หายเพราว่ายุห้องอัดเสี่ยงเลยนะควมมันแวบจอดติดเลย,เยมีแจ่บดนั้นจนได้ไต่ไฟซึนเอาขวมมือถ้าหมดไฝนี่ก็คือที่เห็นเลยเพื่อนกะซีใส่ใส่ก็คือบ่เอาอันแพ่นเจงอันแพ่านแนพ่าน,าน,พนกระเบื้องเจงเมนเมนมีคนถามหลายอตอนนั้นไปซื้อ,ม,ม,บบอมันมืดก็เลยไปได้ใส่บ่เว้นมันมดอีเมีว่าบุมีแพ่นตู้ซื้อกระเบื้องน่ะมีแต้าังกะซี แล้วคนว่าสร้างกระซี่นี่ซือทกห้องกันถ้าซื้อกระเบือ้องเราบฮืกห้องกันเลยก็เรยว่าบ่มีตัวซื้อเบือแต่ว่าตัวซี่ิห้องนี่บ่มีตัวซ่องห้องคือรุ่นเก้าหันนี้สวานะคือตอนนี้เริ่มลงมือแล้วเนาะเอาหมาขึ้นกะไปกินข้าวกินน้ำมาลวกะสิผากันมา ตอนนี้กระทอกปูนออกไปแล้วทุกคนูปุาเป็นมกี้อยู่เหอคือว <c oughs> ่าฟ้าบดใ่กันตีอันตัางยดเจ้าก็ากอเฮ้ฮ่าตหนึ่งโมงตัวนี้ระดับพุเลน าฏิโหไปช่วยไปช่วยเอาไม้มา,มาละมาแต่ดิ่งยินเสียงคิวน <c oughs> ี่กัสิลูมีส่วนปูนะทุกคนสิลมเฮงเนาะทางเดดทางลมตอนแรกก็คือว่าสิบอันแตสิบลูเนาะแต่ท้ายแล,ลบบ้วลมเฮงเฮิ้วิ้วฮิิ้วฮิ้วฮิวฮิ้วฮิิ้วฮิ้วฮิ้ฮินิว คือตอนนี้เราเอาน้ำใส่ก่อวทุกนอเอาน้ำใส่กาดมามาปูนมาปูนไว้นี่ทุกคนตอนนี้เราก็คือเอาที่ทรายบุกหน้าอนนอ้องบุกหน้าพื้น้องน้ำก่อน,นขันตอนที่เตินะปูนหน้าจ้ะ นี่ก็มายืนซุมมในห้องน้ำใหม่ตอ็มเมนกันมีเอฟซีหลายคนนะคือว่าสร้างคนนี้น่ะพี่ชอบมากเขาทำงานได้ดีมากเขาว่ะเพื่อนว่าเกัเดาเอาไงพี่ชอบมากเขาทำงานมีหน้าที่มากเขาทำงานได้ดีมากกังสวรานสร้างคนนี้พี่ชอบมากเพราะว่าสร้างเงินเหยื่ออู้คขันเขาทำงานหรือเขาทำงานแบบละเอียดมากเขาว่ซิ ้าอยู่ประเทศไทยนะพี่เอามาทําบ้านที่แล้วสองคนหลังจากที่เขาอาไซซอแล้วเขาก,ก็สิมาหดน้ำอีกหอบหนึ่งนะทุกคนเมื่อวานนี้เักกระหดปะห้องน้ำาม่ได้หดมาหดแต่เงินขัวเนาะเขาก็สิมาหดน้ำอีกหอบหนึ่งแต่กระสิไปซื้อปูนเอามาใส่บันั้นอนแ้วกระจพบอดีได้ห้องน้ำอยู่เลยเขาเดินซื้อปูนเขาเรยนมานเดิน ยองนำไซยองนำไซลุ้นลุ้นลุ้นอยู่บ่ได้เด้เนาะบ่๊วยคนเบิ่งน้องวอมไปซื้อน้ำก้อนหายกว่าไปซื้ออยู่บ้านอื่นเนาะเอาหมายจังว่าสิละเอาหมายว่าน้องบอมไปซื้อน้ำก้อนอยู่ทาดินไปไก่แท้ไก่ว่าไปซื้อในบ้านนอกทางมีน้ำกรกระอืดอึดหนผู้พูดก็ว่าสิไปซื้อมื้อไรผู้ดก็ว่าสิไปซื้อมื้อไรก็คัดไปซื้อมื้อไริไปซื้อ ตอนนี้ก็เอาออกเอาเครื่องสักโคกมากวดตึงนาะวาสีเอาเอีกอย่างใส่เดย์นสิเอาสักโคกอ่าหัวนาสีเอาสักโคกนางนองใส่เอาทุกคนเพราะว่าตูตูตูยืนนั้นอยู่นอกคันมีแล้วเราเอาตูนางม่ใส่เนาะว้าวตอนนี้ก็เริ่มแล้วทุกคนเริ่มสริเริ่ม ฝนปูนผสมปูนนะเนาะสีไซโลต,ต้องลงตกลงมายืนเบิ่งเอาไม้เห็ด <laughs> อนนี้เอาใหม่ก็เอาเข้ามาแล้วเนาะทุกคนนี่ตัวซุปเปอร์แม่มา,มาสิบปนเออประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวน้องวามซีขอตัวเฮ็ดช่วยเพคนก็น้องซีไส่คู่เนาะแค่บดซึ้งน,น้ำก่อนไปคู่โบรางน้ำก่อนไปตักข้าวหลดุดตักตกันตักเลยนะเนาะโอ้ ก็อันสวนคนเข้ากันก่อนเลยอย่าไปหลายหลายไป,ไป,ไป นี้อยู่คนณได้ครึ่งนึงละอันี้ก็เอามาท,บท,บท,บทบอกทอกทอกเนาะไปน้องยูก,กับน้องบอมที่เป็นคนไปส่วนปูนเอามือเอาไม้เนาะส่วนเอาไม้กับปป๊บหน้าคิอเนาะอเกือบไปนำเนาะ ทุกคน้นาตาก็เป็นประมาณนี้สีเลียดฮอนฮอนแทกตอนนี้เราคืออยู่นอกค่ะคือได้ครึ่งหนึ่งแล้วเนาะเออแบบกําลังสิเป็นหูห้างห้องน้ําออกมาเรียบร้อยแล้วทุกคนดีใจแหงเนาะทุกคน,ใน,กคนในชุดออกกัรอสุดท้ายเนาะอารอสุดท้ายมาเคือพื้นละก็ะคือ,อยังบดเต็มอีกเรายัางได้เสื้อปูนอีกคัดการว่าทีได้เสื้อปูนอีกครั้งที่สองเพราะยังบดเต็ม โดยลังคาทุบมาทับหัวลงอันไมอันนั้งอยมาทับหัวเพราะให้เวียนตีตอนเก้ตอนนี้กระสิใกล้สิเต็มดแล้วแต่ว่าเํายังสิซื้ปูนอีกครั้งนึงเพราะว่ายังบ่มืดตรงอย่างอีกบนนี้โบโฟเนาะประมาณนี้ทุกคน นี้ทุกคนตอนนี้กะซีผสมปูนค้างที่สองเนาะเพราะว่ายัางอีกประมาณสามสี่โลกะซีเทพืนเต็มห้องน้ำนอะตอนนี้ยังโบโพเนอะสิเอาไม้เพิ่นกะซีอ่าส่วนปูนึืนอีกบัรที่สองคือตอนนี้แบบอากาศกะฮอนแหงเนาะอตอนนี้อีกน้อยนึงกะใกล้สีแล้วแหละแต่ว่าอากาศบดเต็มใจเมือนี้บบมีลมเลยมีน้อยเดี่ยวนึงลมกะ แต่เจ้าหอสีส่วนปูนช่วยเอาไม้ก็เนาะตอนนี้ก็แเ้วเหียบหอยเนาะเอาไม้ก็ออกมาแล้วทุกคนนี่คือบอกไว้เลยฮะคือบอกได้เ,เลยเนาะวาแล้วไปทีเหียบหอยจะมีเตะเอาหัวสะโคกใส่เนาะแล้วก็สิได้เข้ามาท่ายได้เนาะทุกคนนี้แล้วไปเหียบหอยเข้ามาอยู่ได้เลยเขาก็บไตไตไฟเนาะค่ะบนไตไฟก็คือมืดกิบหรือลองมอดไฟมึงดู้องบอม ขอบมืดเนาะใิให้เบิกเนาะตอนมอดไฟออกมาก็ประมาณเลยเนาะบ่เห็นอย่างเลยเราก็ต้องไใต้ไฟแบบนี้เลยเนาะคือมันมืดแหงเนาะทุกคนนี่โอเคเนาะทุกคนสําเร็จในการเทห้องน้ำเนาะทุกคนดีใจแหงยังไอสาเร็จในการปูพื้นคือพ่อสิตติก,กะกลอเซลยนเนาะพวกว่าจริงจริงคือพอได้สีได้ห้องน้ำมืแเราเป็นยังเไอ ดีใจว่าสิได้ห้องน้ำอยู่ก็คือทุกคนตัวนี้เฮาก็ได้เปลี่ยนกระเบื้องอะเนาะคือเอากระเบื้องขาวใส่เนาะเออเอากระเบื้องอันเดีเพิ่นอันน่าก็นเถอะกระเบื้องสีว่ะกระเบื้องกระเบื้องอันแสงเอากระเบื้องแสงใส่เนาะคือตอนนี้เอามางแล้วก็เอาซื้อสามเพศรุเนาะคือบอกได้เลยทุกคนแจ้งแหงตอนนี้นะอ้าวตกจืหมืดขึ้นว่าม่พูดเลยสนะ าาตอนนี้พี่สาวเพิ่งก็กาลังมาแล้วกับกําลังเอาไส้ทุกคนตอนนี้น้องยูด,ดีใจแหงเนาะคือแบบห้องน้ำพอเห่หาโบได้มืดอีก่อไปแล้วเนาะคือแจงแหงเนาะตอนนี้เดีย๋ยวให้บึ้งเนาะนี่พื้นกระหงสึกว่าไกลสีแห้งแล้วเนาะตอนนี้กะอีอีประมาณมืดอื่นกนะแห้งแล้วเพิ่นว่าเนาะคือตอนนี้กะเลี้ยมืดทุกสิ่งทุกอย่างแเนาะคือ,อยังเต้เอาอ่า เอาสโคกใส่เนาะเอาสโคกใส่คือตอนนี้เพื่อนกะใส่กระเบื้องสีอันนี้ให้แล้วไปที่เฮียพอยเนาะประมาณนี้เนาะทุกคนแจงแหงเนาะตอนนี้ก็ไไ้คือแบบบบอึดอัดคือเตะเก้าแล้วเวนาะคือแบบตอเตะเก้ามันคือมือดแหงบ่บหินอีอย่างเลยแบบนี้แบบนี้ก็จึงไข่เด้เนอะแจงขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วเนาะนี่ตอนนี้ก็ออกมาเปิดหูเปิดตาอยู่ข้างนอกเนาะทุกคนก็เป็นประมาณนี้เนาะบรรยากาศยามใครแรงคือเสียก็คือ เพิ่นเนอะยูหึงยูหึงเหงาเนอะยูแหละให้เพิ่อนยูเหงาเนอยูเพิ่นจูดเนอะทุกคนเพราะว่ายามน,นี้ก็เป็นฤดูกาลทีไท่เท็ด,ดนาเนาะเิ่นก็จสิเช็ดไทยแลวตอนนี้ก็ได้โอเคเนอะทุกคนคลิปนี้น้องอยูก็กับพ่อกับเม่นเนาะแล้วลหลายคนแหละดีใจเฮงเนาะเพราะว่าได้ห้องน้ำใหม่ในการท่ายสะดวกสบายขึ้นกว่าเก้าเพราะว่ายูนอกนะ ได้ยินข้างเหอนเพิ่นไ่ได้ยินเลยเนาะเห็นกับตาเห็นกับหูกับตาเลยค้างเหอนเพิ่นก็คือว่าบ่ฮู้ว่าเพื่อนเป็นโจรบ่ผู้น,น,นั้นเนาะไปอยู่หลังเหอนเขาเจ้าเขาก็เ่าเออคิดเสียวๆอยู่ไปอยู่หลังเหอนละน้องน้องคนยุคีอันนั้นหละเนาะไปอาบน้าไปเจอโจรผู้นั้น,นโอ๊ยฮู้ว่าสิว่าโจรอยู่จังไดเนาะคันว่ามาดึกๆเขาก็ฮู้ว่าสิเป็นคนดีหรือคนานาะทุกคนเพราะว่ามันใกล้สิดึกแล้วเป็ด จิดปดหมู่กเนาะเพราะว่าไปอยู่หลังเงนอนก็เจ้านะนาเขาก็เลยว่าคิดว่ายานแล้วพอก็เลยว่าเออเฮ็ดห้องน้าอยู่ในเงินนี้เลยซะเพราะว่ามันจึงสะดวกสบายเพราะว่าสีเโจเเงอนไว้ก่อนเพราะว่าบุามีเงินสีจ้างเพึ่นแล้วเนาะก็ต้องได้เจเเงอนแล้วก็สีฮอดห้องน้ําก่อนเพราะว่าอันที่สําคัญกับเงินครัวบุ้มคว่าเงินครัวสีได้เฮ็ดะนะบ่เนาะเพราะว่าอย่างบุ้มเชื่อเพราะว่าอ่าสร้างขึ้นก็นสีเฮ็ด ของผู้อื่นก่อนเพราะว่าน้องอยู่สิจุเมียนกอนเนาะโอเคทุกคนคลิปนี้ก็จะลาทุกคนไปก่อนเดินเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไลค์ like, กดแชร์กดสมัครให้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบ่มน้องอยู่ให้คลิปต่อไปเ,เด้อเนาะคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้บา,บาย